แบตเตอรี่เสียบเข้าไปให้ไว้ประมาณนี้นะครับ แบตเตอรี่ พอจะเล่นก็เปิดรีโมท แล้วก็เสียบแบต พอเลิกเล่นก็ถอดแบตก่อนแล้วก็เสียบรีโมท อยู่ประมาณนี้ ก่อนเล่นก็เปิดรีโมทก่อนแล้วก็เสียบแบตพอเสียบแบตเสร็จก็ปิดฝา พอเลิกเล่นก็ถอดแบตก่อนแล้วก็เสียบเปิดปิดรีโมท ลำนี้เป็นลำทรงพิเศษนะครับเป็นลำทำพิเศษคือด้านในจะดามคาร์บอน ด้านห่างดามคาร์บอนแล้วก็ไม้บาซ่าเคลือบ ตรงนี้เป็นคาร์บอนแบนดามนะครับ จะแข็งแรงหน่อย แล้วก็ ชุดไฟเป็น มอเตอร์เลคอน 3,000 นะครับ speed 45อันนี้ส่งไปจังหวัดชลบุรีนะครับ ลูกค้าสั่ง อันนี้มีชุดล้อ ลำเร็วถ้ามันใส่ชุดล้อมันจะดีแค่ตอนขึ้นกับลง แต่ตอนบินมันก็จะต้านอากาศหน่อยๆนะครับจะไม่เร็วเต็มที่ เพราะเครื่องบินจริงตอนบินจริงเขาไม่ได้ใส่ล้อบิน อันนี้ผมไม่ได้ขึ้นกับพื้นนะเพราะใบพื้นมันเป็นลูกรังเดี๋ยวใบแตก ตอนลงเดี๋ยว landing ลง นิ่งแล้วนะครับปล่อยมือได้แล้วครับ ตอนเล่นแล้วก็ปรับทีมให้มันนิ่งก่อนแล้วค่อยเล่นครับ ครับเดี๋ยวลงนะครับ โอเคครับผ่านครับลำนี้ บินดีนะครับ แรงออกเลยครับเพราะว่า ตัวโครงมันจะแข็งหน่อย โอเคครับผ่านครับ